เผยโฉมหน้าผู้กำกับ MV เพลง Fuck Up the World ค่ะ พร้อมกับมาฟังคำวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเพลง Fuck Up the World หลังจากที่น้องลิซ่าเปิดเผยตัวอย่างออกมา ซึ่งจะปล่อยตอนเที่ยงวันที่ 28 2025 และก็เที่ยงคืน 27 เข้า 28 น้องลิซ่าจะปล่อยบัมทั้งหมดนั่นเองนะคะคริสเตียนเบรสโลคนที่ทำ MV ให้กับน้องลิซ่านะคะ ซึ่งเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอชาวอเมริกันนั่นเองค่ะ ที่เขาเนี่ยได้ทำงานร่วมกับหลายคนลีนาเอ็กซ์โดจาแคทลิโซนะคะซีซ่ารีนากรานดีแล้วก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง MTV Video Music Award แล้วก็ Best Direction 3 ครั้งติดต่อกันเลย ซึ่งท่านนี้นะคะที่เขาเนี่ยมาทำ MV ให้กับน้องลิซ่าครั้งนี้เป็นผู้กำกับครั้งนี้นั่นเองนะคะ โอ้โห ต้องปังแน่ๆเลยทุกคนสำหรับ Fuck Up the World นะคะ พี่เขาก็แบบมาบิวละล่าสุดที่ IG ค่ะ
I'm so mature, got me a therapist to tell me there's other men I don't want.
ซึ่งผู้กำกับท่านนี้นะคะ เป็นผู้ที่ทำ MV Kill Bill ซึ่งน้องลิซ่าเคยสัมภาษณ์ด้วยนะว่าชอบฟังเพลงนี้ค่ะ
But I know you happy. Hate to see you happy if I'm not the one driving. I'm so mature.
แล้วก็เพลง The Boy Is Mine นะคะ
Might be meant to be, can't unsee it, but I don't wanna cause no scene.
แล้วก็ 2 MV นี้เขาบอกว่ามีความ short cinematic movie เบาๆค่ะ คือมีความเป็นภาพยนตร์แบบ cinema แล้วก็ทีเซอร์ Fuck Up the World ที่ออกมาล่าสุดนะคะ ก็ออกมาแบบร้ายๆ psychopath โห ได้เห็น MV สไตล์หนังแน่นอนค่ะ สาแก่ใจอีแม่มากๆใช่ไหมคะ รอติดตามน้องลิซ่าได้เลย แล้วก็ดูเหมือนว่า MV นะคะเขาจะมีการจำกัดอายุด้วย โอ้โห ต้องมาแบบแนว dark แน่ๆเลยอะมาฟังคำวิเคราะห์ของแม่ๆแฟนคลับกันค่ะ ว่าเขาเนี่ยมองเกี่ยวกับเพลง Fuck Up the World ยังไงนะคะ ซึ่งบางคนก็มองว่าคือในตัวอย่างที่เปิดเผยออกมาล่าสุดนะคะน้องลิซ่าถูกขังอยู่ในห้องเลข 13 ในห้องนี้มีชื่อของน้องลิซ่าแล้วก็ชื่อของทั้ง5 character ถูกพ่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งผู้ชายตรงกลางเนี่ยยิ้มกรุ้มกริ่มแบบดูภูมิใจในผลงานของตัวเองที่มาทดลองกับน้องลิซ่าได้สำเร็จผู้หญิงกับผู้ชายอีก2คนเหมือนคนมาตรวจงานแล้วก็มาดูผลลัพธ์ซึ่งบางคนก็มองว่าเหมือนโดนจับมาอยู่ในห้องขัง แล้วก็น่าจะมีคนมาทดลองวิจัยอะไรสักอย่างกับน้องลิซ่านั่นเองค่ะโอ้โหน้องลิซ่าคือหลุดโลกไปเลย ยิ่งได้ดูยิ่งได้ฟังนะคะ ยิ่งตื่นเต้นกับ Fuck Up the World พรุ่งนี้น้องลิซ่ามีการปล่อยเปี้ยงของประเทศไทย ก็คือจะปล่อย MV เพลง Fuck Up the World คลิปนี้ก็คือเป็นกิมมิคค่ะว่าผู้กำกับของเราหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วก็ MV น้องลิซ่ามีการจำกัดอายุด้วยนะคะใน YouTube เนี่ยน่าจะ dark พอสมควรเลยแหละ เพราะว่า YouTube นะคะขึ้นเนื้อหานี้อาจไม่เหมาะสำหรับผู้ใช้บางรายอ้าวอย่างไรก็มาให้กำลังใจน้องลิซ่าพรุ่งนี้นะคะ ตัวอย่างปล่อยออกมาแล้ว และก็พรุ่งนี้เที่ยงค่ะน้องลิซ่าจะปล่อย MV
ATL Jacob, ATL Jacob.